ตอนนี้มันสกปรกมาลำคาญก็ไม่ถ่ายแล้วนะ
อยู่ใน อยู่ในสนามรบต้องทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวฟันแตกอีอุบาท
ต้องทำได้ทุกอย่าง
กินได้ไหมกินไปหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีอะไรเล่ากำลังวัดผมอยู่มากเนี่ย
คนเก่งทำไมเราไม่พร้อมมาลูกหนึ่งสองสามสวัสดีครั
ร้อยลอยดิ
บ ขอต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
channel mousenatcha นะครับกว่าจะเอา spoy มาถ่ายได้นะคือคลิปเนี้ยมันเกือบจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนผมมันจำศีลอยู่นะจำศีลนี่คืออะไรจำศีลก็เหมือนพวกกบพวกคางคกอะ
ไม่ต้องพูดมากนะ
ที่มันแบบจำศีลอยู่ในในดินอะเพราะว่า
กลางโค้งที่ไหนเขาจำสีในในดิน
สปอยเนี่ยเขาจะมีเอาจริงๆคางคกกบมันจะจำศีลไงช่วงจำศีลนี่คือมันจะนอนอย่างเดียวไงแล้วสปอยนะครับคือประมาณหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยเขาจะมีช่วงจำศีลของเขาอยู่ช่วงจำศีลก็คือประมาณเดือนนึงอะ
นี่รู้จริงมะเนี่ยพูดอะ
เดือนนึงคือเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะทุกคน
อ่ะ
เดือนหนึ่งเราจะไม่มีคลิปลงนะตอนนั้นนี่ผมก็เลยต้องถ่ายคลิปอัดเอาไว้เยอะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะจำศีลเอาช่วงไหนซึ่งช่วงเนี้ยเข้าสู่ช่วงจำศีลของสปอยแล้วคือมันจะนอนแล้วก็กินอย่างเดียวนี่คือมันเพิ่งตื่นนั่นเนี่ยเห็นไหมแล้วสิวมันก็หายไปแล้วเห็นไหมทุกคนดูดิสิวมันหายเพราะอะไรเพราะมันจำศีล เพราะมันนอนอย่างเดียวไง เมื่อกี้ก็เพิ่งไปปลุกมันมามันก็โมโหใส่ผมอีกรีบๆถ่ายกูจะนอน เนี่ย
เนี่ยใส่ไข่ไง
รีบๆถ่ายกูจะกิน
เนี่ยคนเรามัตตบะใส่ไข่เอาดีเข้าตัวไง
วันนี้เราจะมากินอะไรครับลูก
เมียนรีวิวชานม
ใช่ชานมนี่ก็ทำให้กิน
อืม
อร่อยมาก นี่นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับอาหารของทหารอเมริกันที่เขาเอาไปกินในระหว่างที่เขาออกไปรบออกไปฝึกซ้อม mre mre ย่อมาจากอะไรเนาะ
ไม่รู้ดีเมา
อ๋อย่อมาจากไม่รู้ดีมา
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ mre mre ย่อมาจาก Meal Ready to Eat อาหารที่พร้อมทานอ่าถ้าถ้าแปลตรงๆนะ
แต่นี่มันนานแล้วนะมันจะเน่ายังอ่ะ
ไม่เน่ามันเก็บได้เป็นร้อยปีพันปีนู่น
เปิด
ไม่มีทางเน่า
ลองแกะแบบทหารห้ามใช้มีดห้ามใช้กรรไกร เอ้า
<laughs> แล้วทหารห้ามใช้มีดด้วยเหรอ
เอ้าเวลายามที่เขาฉุกเฉินจริงๆเขาต้องกินจริงๆเขาไม่มีมีดนะเขาไม่มีกรรไกรนะ
อ๋อทหารบางคนอาจจะแบบว่าโดนระเบิดมือขาด
ต้องแดกก่อน
ต้องแดกต้องแดกยังไงก็ได้กูจะต้องแดกให้ได้ถึงแม้ว่ามือขาดตีนขาดก็ต้องแดกให้ได้
ใช่ ต้องแดกก่อน
อันนี้เรามีรถอะไรบ้างเรามีรถกระบะมีรถตุ๊ก่ฮะ
ไม่ใช เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห
ก็นี่ไงมีรสอะไรบ้าง
ขอไว้อะไรแก่มุกหน่อย
คนละรสกันฮ่า นี่ครับเรามี รสนะครับอันนี้เป็น chicken pesto pasta นะครับ
ในบอกก็ไม่กินไก่ไง
เออทำไมกูสั่งไก่มาวะเนี่ยมันส่งมาผิดหรือเปล่าแล้วอันเนี้ยเออมันจะมีเป็นเมนูบอกนะเมนูยี่สิบสามเมนูสิบแปดเมนูหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรอันนี้ beef อันนี้เนื้อนะ beef ravioli in meat sauce เดี๋ยวเราจะแกะโดยที่ไม่ใช้มือและไม่ใช้มีด
ไม่ใช่มือไม่ใช่มีดมันพูดอะไรเนี่ยเมา
นี่ไงพอสมมุติว่าเราโดนมือโดนระเบิดอู้มือขาด
มันใช้อะไร
มือมือขาดเหลือแค่ปาก ปากคนเราเนี่ย
สกปรก
ทุกบอกอะไร อยู่ใน
ตอนนี้มันสกปรกเมาลำคาญก็ไม่ถ่ายแล้วนะ
อยู่ใน อยู่ในสนามรบต้องทำได้ทุกอย่างเอากัด
มึงก็ขัดเองสิ เดี๋ยวฟันแตกอีอุบาท
ต้องทำได้ทุกอย่าง
สกปรก อี
เห็นไหมเป็นรูเลยเห็นไหม
อีน้ำลาย
เออนางมือมาแล้วมาแล้ว
ระวังแก้วหก
<laughs> ม้าบอกกรรไกรมีทำไมต้องทำให้มันยาก นี่เรากินแค่เมนูเดียวก็พอแล้วเพราะมันมันเยอะ
ไม่ใช่มันเยอะตัวเองไม่กินไก่กินไปเลย
ไอ้
เขาแกะ ไหนๆจะ
อย่ามายุ่ง
ไหนๆจะรีวิวแล้วก็แกะไปสิ
อย่ามายุ่งกูอีปอย
แกะ
อะไรหากู
แกะไปเมาส์ไหนๆจะรีวิวแล้วแกะไปสั่งมาทั้งสองอันทำไมไม่รีวิวน่าเกลียด
มันรู้เยอะอ่ะอืม
แล้วจะสั่งมาทำไม
นะเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนมีอะไรบ้างไหนหนูลองบอกสิลูกไอ้นี่คือของที่ทหารอเมริกันเขากินกันเลยนะ
มีถุงเปล่า
เอามาทำไมว่าถุงเปล่าเผื่ออ๋อเอาเอาไว้เผื่อใส่อ้วก
ไม่ใช่ใส่น้ำร้อนไม่ใช่เมาส์อันนี้อันนี้ที่ทำความร้อนปะ
แดกไม่ได้แล้วก็อ้วก ใช่ที่ทำความร้อนใช่
ไม่พอใส่เข้าไปก็เหมือนมาม่าร้อนไง
พอใส่น้ำเข้าไปมันจะร้อนเลยนะทุกคนมันจะร้อนเลย
อันนี้ใส่น้ำปะ
อ๋อนี่คำทำให้มันร้อน
ทำให้เราก็ใส่นี่มันร้อนก่อนโอ๊ยเมาส์ฉีกดีๆเดี๋ยวมันทำไม่ได้มันต้องเอาถุงนี้ใส่ด้วย
ไอ้นี่ควายอย่างเดียวไม่มีหัวผสมเลยไง
บัวไม่ใช่หัว
หัวใช่คนคนใต้จะพูดหัว
เดี๋ยวเมาส์ทำไม่ได้นะ
ได้สิลูก
กรรไกรก็มี
ก็บอกว่าห้ามใช้กรรไกรในสมรภูมิรบไง
เมาหยุดเถอะเมาหยุดหยุดหยุด แล้วถุงนี้ไว้ทำอะไร
นี่ไง do not overfill อย่าเกินนี่ไง อย่าเกินอันนี้ แล้วมันก็จะร้อนแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ใส่อย่างนี้อันนี้คือที่อุ่นนะทุกคนนะใส่เนื้อ mre เข้าไปตรงนี้ไอ้พวกนี้ก็ก็จะเป็นของแบบของกินเล่นของแครกเกอร์ไอ้นี่เอ่อ beverage base powder tropical punch น้ำพันแล้วเขาก็จะมีแคลอรี่บอกด้วยนะว่ากี่แคลกี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองกินอันนี้ก่อนอันนี้คือสามารถกินได้เลยนะนี่เป็นเป็น
ข้าวเหรอ
beef stick นะระหว่างที่เรารออันนี้อุ่นอยู่
เขาไม่เหมือนอาหารหมาเลยน่ากินไปเลยนะ
คนเก่งต้องลองด้วยลูก
ไม่
ไม่ได้นะครับลุงนะคนเก่งเป็นทหารอเมริกันแล้วคนเก่งต้องลองนะลูก
เป็นคนเดียวหรือไม่เป็น
วันนี้คนเก่งเป็นทหารอเมริกันแล้วไง
ไม่เป็น
อันนี้เป็น beef stick
เขาเข้าตังของเขาดีอยู่แล้ว
มันดีต่อสุขภาพแล้วก็โปรตีนมันเยอะมากด้วย
เรื่องของเมา
มันเหมาะมากเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าเล่นกล้าม
เมื่ออ่านมาแล้วเว้ย กินได้ไปกินไปหมด
ไม่ work ว่ะเนี่ย
อาหารพวกนี้คือในยามที่เขาไปออกรบอ่ะเขาก็ต้องกินกินเพื่อรองท้องไง
อืม ไม่แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เขาจะต้องไปหาพวกตะขาบหาพวกอะไรกินไง
อืม
ใช่ไหมล่ะนี่ beef stick ถ้าถ้าพูดถึงความกินเพื่ออร่อยนะอืมไม่ได้เพราะว่ามันไม่อร่อยช็อกโกแลต
เนี่ย
banana ของหวานเอาไว้ทีหลังนี่อะไร wheat snack อ่าอันนี้เป็นขนมปังน่าสนใจอันนี้น่าสนใจนะผมว่า
ต้องทำให้มันร้อนหน่อยดิ
ไม่ต้องร้อนผมว่าอันนี้ได้ผมว่าอันนี้น่าน่าน่าสนใจ อืม
อ้าว
อ้าว อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลย อันนี้ถือว่าโอเคนะทุกคน Wheat Snack Bread ที เอฟ เอฟ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแคลให้พลังงานดีมากอร่อยด้วยเห็นมาดูจากที่แบบผมกินเรื่อยๆเพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงนี่อร่อย fruit juice โอ้ยหอมนะมันเป็นผงสีแบบชมพูอะลองใส่นะ แล้วก็คน นี่เป็นอะไร
ไม่อร่อยเลย มันผงยาเลย
อืม
มันคงเป็นวิตามินมั้ง
กินได้นะก็ได้
แล้วให้เขามาทำอะไรกับคลิปนี้เนี่ย
ให้คนเก่งมานั่งด่าให้เมากันลูก หมากฝรั่ง
เครื่องปรุง
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงอ่ะพวกเกลือพวกอะไรอ่ะมี coffee ด้วย corn syrup ทิชชู่ไอถุงทำความร้อนของเราไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะยังยังยังกินอยู่เลยลูกแต่ว่าก็พอกินได้มันก็อุ่นๆ
หนูหนูกินน้ำอันอื่นมั่วไปหมดเลย
น้องแล้วทำไมไอ้น้ำที่เขาให้มาไม่กินนะมากินน้ำส้มทำไมอันนี้เป็น
ระวังน้ำหก
เมนูหลักของ mre อันนี้นะครับเหมือนเป็นพาสต้าอ่ะ อืมกินดีนี่คืออาหารจานหลักของเรานะครับ อะไรเนี่ย ก็ได้อยู่นะอันนี้มันเหมือนกับมันเป็นแป้งอะแล้วก็มีซอส แต่ถ้ามันร้อนๆก็คงดีกว่านี้แต่ว่าไม่รู้ว่าผมทำอะไรพลาดไปมันเป็นแค่แบบอุ่นๆนิดหน่อยอะ
อร่อยจัง
กินน้ำเลย
ไม่เอา
อะไรอ่ะ banana nut muffin อันนี้คือของคนเก่งละถึงเวลาของคนเก่งละ ทีนี้คนเก่งจะต้องรีวิวนะอันนี้เป็นของของหวานนะลูกนะช็อกโกแลต banana nut muffin ดมก่อนดมก่อนอันนี้อันนี้น่าจะอร่อยนะเหมือนเหมือนคุกกี้ยักษ์เลย
เป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็น
หึอร่อยไหม
เป็นเหมือนคล้ายกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพบ้านเราอ่ะ
อร่อยไหม
ก็น่าจะดีที่สุดแล้วในเนี่ย
<laughs>
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยสุดเลย
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากเลยนะอันนี้อร่อยมาก อืม คือเราให้คะแนนทั้งหมดนะ
อันนี้เต็มสิบเลย
ผมว่าเนี่ยเต็มสิบนะ
อืมมันเป็นเหมือนเค้กกล้วยหอมบ้านเราแต่เป็นเค้กกล้วยหอมกล้วยหอมแบบช็อกโกแลตชิพอะ
กล้วยหอมอะไรกล้วยหอม
กล้วยหอม
เป็นเค้กที่แน่นๆอ่ะแน่นๆเหนียวๆอ่ะแต่อันนี้อร่อยเห็นไหมดูจากคนเก่งที่แบบกินไม่หยุดอ่ะแสดงว่ามันอร่อยนะอันเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยลองลงมาอันเนี้ยผมว่าให้พลังงานแล้วก็ไม่อ้วนแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างหวานแล้วอันเนี้ยอาหารหลักก็ลงมาแต่ผมให้อีไส้กรอกเนี่ยเป็นอันสุดท้ายเลยอันนี้เดี๋ยวก็จะไปอยู่ในท้องของมิมิแล้วก็ตุงตินคณะบันก็ถือว่ามันเป็นอาหารที่ไม่ได้ควรซื้อมากินเพื่อที่จะแบบว่าลิ้ม
ดำรงชีวิตอยู่
ลิ้มรสชาติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอาหารที่กินเพื่ออยู่อยากจะซื้อของแปลกมากินอะไรเงี้ยก็ก็ได้
แต่ว่าอร่อยอร่อย
พูดถึงมันก็เหมาะจริงๆเนี่ยแหละสำหรับทหารที่แบบว่าออกไปรบหรือว่าอะไรเงี้ย mre เนี่ยมันก็มีหลายๆชาตินะมีทั้ง mre ชาติอเมริกา mre ชาติ
แต่ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมหน้าปอยใสขึ้นเพราะว่าเพราะละแอคเลย
อ่ะเดี๋ยวจะขึ้น pop-up มาเลยปิ้ง <laughs> พอใจยังลูก
เพราะใช่แล้ว
<laughs> มันอยากจะเลีย มันอยากจะเลียพี่พี่พึ่งขึ้นมาไง
มามานี่หน่อย
เออให้มาม่าชิม
สวัสดีค่ะมาม่าสปอยนะคะ
มาม่านะครับ
มันคล้ายๆกับคุกกี้นะ แต่ว่าแต่ว่าเค้กหน่อยๆ
ใช่ใช่ ระวังระวังมันหก
แต่มาม่าลองดูนะคะ ว่าเป็นมาม่าเป็นคนชอบขนมเค้กคุกกี้
อืม อืม
อืม
ใช้ได้นะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้อยู่นะอันเนี้ย
อันนี้ใช้ได้นะ
ได้นุ่ม
โอ้นุ่ม
อันนี้ได้อยู่นะ
อืม ได้อยู่
อร่อย
อันนี้ผมว่าม้าก็น่าจะชอบอันนี้ออกแนวแบบ
ไม่ไม่ไม่นั่น
จืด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 ธัญพืช
นี่จืด
จืดจืด
อืม อันนี้เหมือนขนมเจาะรูบ้านเราเลยลูก
เหรอ
เหมาะกับกินกาแฟอะไรเงี้ยกินกับกาแฟเนอะอันนี้
อืม เออกาแฟเนี่ย
มาม่าชอบมาม่า
อร่อยนะ
เป็นเป็นเหมือนขนมแบบว่าเหมือนโบราณโบราณที่ว่าเออ
ชอบ โบราณเนอะ เออมาขนมนาบอน
อ่ามันเหมือนของนาบอนเจาะรูอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยากไปถ่ายคอนเทนต์ที่นาบอนไหมไปถ่ายขนม
โอ
อยากไปมากอยา
เจาะรู
้
กไปมาก
ใช
บ้านเกิดของสปอยเด็กๆอยากไปมาก
่ ก็มันมาแต่งงานกับป่าเขาอยู่ตรงนั้นสิอืม
แล้วตอนนี้ป๋าไปไหนแล้วครับ <laughs> กลับนาบอนไปแล้ว
ป่า กับนางบอลแก
แต่มาม่ายังอยู่บ้านอยู่มาม่าเดี๋ยวขอมีสัก อี พี ได้ไหมให้สัมภาษณ์มาม่าว่ารู้สึกยังไงกับผมบ้าง
แบบเมาอยู่ที่บ้านเมาช่วยงานอะไรบ้าง
อะเอาแบบอะไรที่อัดอั้นมาตลอดสิบปีมาม่าใส่ออกมาเลย
พูดเบาๆ
โอ้โห
ตอนนี้หัวมาแตกแล้ว
ท่านผู้ชมคะ เอฟ ซี ทั้งหลายดูน้องเมาส์พูดกับมาม่าจนน้ำลายกระเด็นเลย
<laughs> ตอนนี้มาม่าหูหนวกไปแล้วข้างหนึ่ง
อ้าวหอย
มีหนึ่ง อี พี ให้มามัดอธิบายให้หมดเลย
อ๋อ รับรองท่านผู้ชมคะ
ว่าไอ
คนนี้นะกินสุดยอดในบรรดาที่ลงรวมข้างหนึ่งมันเถิมเถอเล่นเกม
สุดยอด
อีกข้างหนึ่งกางเกงในล่วงเหลือแล้วไม่สนไม่มาธุระแล้ว
มันถูสบู่
เดี๋ยวรอเต็มๆอีกอี
อ่าเดี๋ยวรอ
เออเดี๋ยว
พีหนึ่ง
เดี๋ยวรอ
รอ
อี พี หนึ่งนะคะ
มาม่าฝากช่องให้ผมหน่อย
ขอเป็นแรงกำลังใจให้พี่เมาส์นะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พี่เมาส์ด้วยนะคะ
เอ๊ เอ
มาพูดอะไรวะ
๊
ไปปิด
อะไร